Can't call me artist, can't call me idol.
สวัสดีค่ะนักเรียนอ่ามาพบกับคุณครูพึ่งอีกแล้วนะคะ อ่าวันนี้ครูพึ่ง จะมาทบทวนเกี่ยวกับสระ รอบที่แล้วเราเราทบทวนเกี่ยวกับพยัญชนะกันไปแล้ว รอบนี้เรามาทบทวนเกี่ยวกับสระนะคะ ทั้งหมดสามสิบสองเสียง อ่า แบ่งเป็น แบ่งเป็นสระเสียงอะไรบ้างนะ สระสามสิบสองเสียงเนี่ยแบ่งแบ่งได้เท่าไหร่ แบ่งได้กี่เสียง แบ่งได้กี่เสียงใหญ่ๆยังจำกันได้ไหม อ่า ทั้งหมดสามสิบสองเสียงแบ่งได้เป็นสอง สองเสียงใหญ่ๆก็คือสระเสียงสั้น และสระเสียงยาว อ่า สระเสียงสั้นมีทั้งหมดเท่าไหร่ จำได้ไหมคะ สระเสียงสั้นมีทั้งหมดสิบแปดเสียงนะคะ แล้วก็สระเสียงยาวมีทั้งหมด สิบสี่เสียงค่ะ ทั้งหมดสิบสี่เสียง อ่า เราไปทบทวนกับคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะคะ อ่า รับชมกันเลยนะคะ
เสียงที่หนึ่งนะคะ มีหน้าตาหัวกลมๆมีขีดขึ้น มันมีแฝดกันเหมือนกัน หน้าตาเสียงกลมๆแล้วก็ขีดขึ้นไปนะคะ มีหน้าตาคล้ายกันเหมือนกันเลย อยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าสระอะค่ะ สระอะนะคะ เสียงที่สอง หน้าตาเหมือนไม้เท้าคุณปู่เลย เหมือนเหมือนไม้เท้าคุณย่าคุณยายเลย เนี่ยโค้งๆเนี่ยหรือด้ามร่มเนี่ย เขาเรียกว่า สระอานะคะสระอาเด็กๆสระอา ถัดมา เหมือนร่มเลย เหมือนร่ม เหมือนข้างบนอ่ะเหมือนร่ม อ่าหน้าตาเหมือนร่มแบบนี้เขาเรียกว่าสระอีค่ะสระอี ถัดมาตัวที่สี่นะคะ เขียนเหมือนสระอีเลยแต่มีขีดหนึ่งขีด เขียนเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้แต่มีขีดหนึ่งขีดเขาเรียกว่าสระอีนะคะสระอี ตัวที่ห้า เขียนเหมือนสระอีเลยแต่มีหัวกลมๆข้างบนเห็นไหมเห็นไหม สระอึนะคะเขาเรียกว่าสระอึค่ะ ถัดมาเสียงที่หก เขียนเหมือนสระอีเลยแต่มีฟันสองซี่อยู่ข้างบน เขาเรียกว่าสระอือนะคะสระอือเด็กๆเสียงที่เจ็ด เขียนหัวกลมๆแล้วก็ขีดลงมา หัวกลมๆแล้วก็ขีดลงมานิดเดียวนิดเดียวสระตัวนี้จะชอบมักจะอยู่ใต้ร่างของพยัญชนะนะคะเขาเรียกว่าสระอุนะคะ ถัดมาสระตัวที่แปด เขียนมันขอไข่แต่ตัวเล็กมากตัวเล็กกว่าขอไข่อีก เขาเรียกว่า สระอูนะคะเด็กๆสระอู อ้าวมันมีเพิ่มมาแล้วมีสระ เนี่ยสระอะไรเนี่ยหัวกลมๆขีดขึ้นแล้วก็มีสระอะนี่ มีหัวกลมๆขีดขึ้นนิดนึงก็มีสระเพิ่มเข้ามา อ่าเขาเรียกว่าสระเอนะคะอ่าออกเสียงสระเอ อ่ะ สระตัวที่สิบ อ้าวเขียนเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ไม่มี สระอะอยู่ข้างขวา มีแค่ซ้ายมือหัวกลมๆขีดขึ้นอย่างเดียวเขาเรียกว่าสระเอนะคะเด็กๆสระเอ อ่ะถัดมา เสียงที่สิบเอ็ด เขียนเหมือนสระเอเลยมีสองตัว เป็นแฝดกันสองตัวและขวามือก็มีสระอะมาด้วย เขาเรียกว่าสระแอะค่ะสระแอะ ถัดมาเสียงที่สิบสองอ้าวเขียนเหมือนเดิมอีกแล้ว โหเป็นหัวกลมๆขีดขึ้นสองตัวมีแฝดกันอีกแล้วแต่ข้างขวาไม่มีสระอะนะ เขาเรียกว่าสระแอ สระแอนะคะเด็กๆสระแอ ถัดมาเสียงที่สิบสาม เขียนหัวกลมๆ ขีดขึ้นหัวข้างบนเนี่ย ด้านบนเหมือนเขียนเหมือนรอเรือกับทอทงเลย นะมีหัวกลมๆขีดขึ้นแต่ด้านบนเขียนเหมือนรอเรือและทอทง ข้างขวาก็มีสระอะเข้ามาด้วยอ่านว่า สระโอนะคะออกเสียงโอสระโอ อ่าเสียงที่สิบสี่ เอาเขียนมีหัวกลมๆขีดขึ้นข้างบนเหมือนรอเรือและทอทงอีกแล้วแต่ข้างขวาไม่มีสระอะเข้ามา เขาเรียกว่าสระโอค่ะเด็กๆสระโอ อ่าถัดมาเสียงที่สิบห้า มีหัวกลมๆขีดขึ้นไปแล้วก็มีสระอา แล้วก็มีสระอะตามตามมาด้วยเนี่ย เขาอ่านว่าอะไรรู้ไหมคะน้องเขาอ่านว่าสระอค่ะสระอ ถัดมาเสียงที่สิบหกมีออ่างอยู่ตัวเดียวจะอ่านออกเสียงว่าอะไร อ่าออ่างอยู่ตัวเดียวอ่านออกเสียงว่าสระอนะคะสระอ ถัดมาเสียงที่สิบเจ็ด มีหัวกลมๆขีดขึ้นสระเอมีออ่างแล้วก็มีสระอะมาผสมอีก อ่าเรียกว่าสระเอะนะคะสระเอะ อ่าเสียงที่สิบแปด มีหัวกลมๆขีดขึ้น มีสระเออีกแล้วแล้วก็มีออ่าง อ่าเขาอ่านออกเสียงว่าสระเอนะคะ สระเออ ถัดมาเสียงที่สิบเก้า มีหัวกลมๆขีดขึ้นสระเออีกแล้วมีสระเอมีสระอี มียอยักษ์แล้วก็มีสระอะ ผสมกันเนี่ยรวมกันหมดเขาอ่านว่าสระเอียค่ะ สระเอียสระเอียค่ะ ผสมกันเนี่ยสระเอสระอียอยักษ์สระอะอ่านว่าสระเอียค่ะสระเอียออกเสียงชัดนะคะสระเอีย มีหัวกลมนะคะหัวกลมๆสระอียอยักษ์สระอะ อ่านว่าสระเอีย ถัดมาเสียงที่ยี่สิบ มีหัวกลมๆมีสระอี มียอยักษ์แต่ไม่มีสระเขาเรียกว่าสระเอียค่ะสระเอีย อ่านว่าสระเอีย อ่าถัดมาเสียงที่ยี่สิบเอ็ดมีหัวกลมๆมีสระเอเข้ามาผสมมีสระอือมี มีออ่างมีสระอาอ่าเขาเรียกว่าสระเอือ สระเอือ สระเอือ อาถัดมาเสียงที่ยี่สิบสอง มีหัวกลมๆขีดขึ้นมีสระอือมีออ่าง อ่าเขาเรียกว่าสระเอือนะคะสระเอือ เสียงยี่สิบสาม มีหัวกลมๆมีวอแหวนมีสระอาด้วย เขาเรียกว่าสระอัวนะคะสระอัว สระอัว อ่าถัดมาเสียงยี่สิบสี่มีหัวกลมๆขีดขึ้นไปเนี่ยไหมเห็นไหมคล้ายๆสระอะ หรือไม่หันไม่หันอากาศข้างบนเห็นปะแล้วก็วอแหวน เขาเรียกว่าสระอัวนะคะสระอัว ถัดมา โอ้มีหัวกลมๆสระอา มีกลมๆอยู่ข้างบนกลมๆอยู่ข้างบนมีสระอาเขาเรียกว่าสระอำนะคะเด็กๆสระอำอ่ะเสียงที่ยี่สิบหก มีหัวกลมๆอยู่ข้างล่างขีดขึ้นไปแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเขาเรียกสระอะไรนะคะ สระไอไม้ม้วนค่ะสระไอไม้ม้วน อ่ะถัดมาเสียงที่ยี่สิบเจ็ดมีหัวกลมๆอยู่ด้านล่างขีดขึ้นไปแล้วก็หยัก หยักแหลมๆนะคะ อ่าเขาเรียกว่าสระไอไม้มาลายนะคะสระไอไม้มาลาย เสร็จแล้วถัดมา เสียงยี่สิบแปดมีสระเออยู่ข้างหน้าอีกแล้วแล้วก็มีสระอาตามหลังเอ๊ะอ่านว่าอะไร เขาเรียกว่าสระเอานะคะอ่านออกเสียงสระเอา เสียงที่ยี่สิบเก้าตัวนี้ มันเหมือนถอถุงเลยเขียนเหมือนถอถุงแต่หางยาวลงมา ออกเสียงรึนะคะรึ ออกเสียงรึรอเรือรึ เสียงที่สามสิบอ่าเหมือนกันอีกแล้ว เขียนเหมือนถอถุงมีหางยาวลงมา บวกสระอา ออกเสียงว่ารือ รือนี่ออกเสียงรอริงนะรือ จำไว้นะคะเหมือนถอถุงเนี่ยจะออกเสียงรือเสียงรือ ถัดมาเสียงที่สามสิบเอ็ดหัวออกเหมือนก็สำเภาเลยแต่หางยาว ออกเสียงว่าลึกแต่ออกเสียงลึกเป็นลอลิงนะคะลึกออกเสียงแบบลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นออกเสียงลึก ถัดมาเสียงที่สามสิบสองเสียงสุดท้าย อ่ะก็เป็นพอสำเภามีหางยาวเหมือนเดิมแต่ก็บวกด้วยสระอา ออกเสียงว่าลือลือที่นี้เป็นลอลิงไม่ใช่รอเรือไม่ต้องกระดกลิ้นเหมือนกันนะคะลือ อ่าละค่ะเด็กๆเรา ได้เห็นรูปร่างหน้าตาสระ สระภาษาไทยทั้งหมดสามสิบสองเสียงกันแล้วและอ่านอย่างไรก็ได้อ่านกันไปเรียบร้อยแล้ว ถัดมา คุณครูพึ่ง อยากให้เด็กๆมาเรียนรู้กับเสียงสระแบ่งออกเป็นสองเสียงนะคะ เสียงสระแบ่งออกเป็นสองเสียง มีเสียงว่าอะไรบ้างนะสองเสียงเนี่ย พอ พอจะทราบบ้างไหมคะเคยได้ยินบ้างไหมคะ เสียงสระแบ่งเป็นออก เป็นสองเสียงคือสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงสั้นมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย นักเรียนพอจะทราบไหมคะสระเสียงสั้นมีทั้งหมดเท่าไหร่ สระเสียงสั้นมีสิบแปดเสียง สระเสียงสั้นมีทั้งหมดสิบแปดเสียงนะคะ เสียงที่หนึ่งก็คือสระอะ เสียงที่สองนะคะสระอิค่ะ สระอิ เสียงที่สามนะคะ สระอุค่ะ สระอุ เสียงที่สี่นะคะ สระอูค่ะสระอู เสียงที่ห้า เสียงที่ห้าสระเอะค่ะสระเอะ เสียงที่หกนะคะสระแอะค่ะ สระแอะนะคะ เสียงที่เจ็ดสระโอนะคะเด็กๆสระโอ เสียงที่แปดสระอค่ะสระอ เสียงที่เก้าสระเอ สระเอนะคะ เสียงที่สิบ สระเอียนะคะสระเอียสระเอีย ถัดมาเสียงที่สิบเอ็ดสระเอือ สระเอือ เสียงที่สิบสองสระอัวค่ะ เสียงที่สิบสามสระอำ เสียงที่สิบสี่ สระไอไม้ม้วน เสียงที่สิบห้า สระไอไม้มาลาย เสียงที่สิบหก สระเอา เสียงที่สิบเจ็ด ตัวอะไรนะคะตัวรึค่ะตัวรึ รึรอเรือนะคะ และสุดท้ายเสียงที่สิบแปด ลึรอลิงค่ะลึ ลึรออ่าเด็กๆเราเรียนสระเสียงสั้นกันทั้งหมดสิบแปดเสียงกันมาแล้วนะคะ สระเสียงสั้นสิบแปดเสียงก็มาจากสระทั้งหมดสามสิบสองเสียง ก็คือสระเสียงสระภาษาไทยทั้งหมดมีสามสิบสองเสียง แบ่งเป็นสระเสียงสั้นสิบแปดเสียงและแบ่งเป็นสระ สระเสียงยาวกี่เสียงนักเรียนพอจะทราบไหมคะ ค่ะ สระเสียงยาวมีทั้งหมด สิบสี่เสียงเองค่ะ สระเสียงยาวถูกแบ่งออกมาจาก สระทั้งหมดสามสิบสองเสียงแบ่งออกมาสิบสี่เสียงนะคะ สระเสียงที่หนึ่งของสระเสียงยาวก็คือ สระอา สระเสียงที่สองของสระเสียงยาวก็คือสระอี สระอีนะคะ สระเสียงที่สามของสระเสียงยาวก็คือสระอือ ถัดมาสระเสียงที่สี่ของสระเสียงยาวคือสระอู สระเสียงที่ห้าของสระเสียงยาวคือสระเอ สระเอนะคะเด็กๆสระเอ สระเสียงที่หกของสระเสียงยาวก็คือสระแอค่ะสระแอ สระเสียงยาว ตัวที่เจ็ดนะคะสระเสียงยาว อ่าก็คือสระโอสระโอนะคะ อ่า อ่าสระตัวที่แปดของสระเสียงยาวคือสระอนะคะสระอ อ่าตัวที่เก้าสระเออค่ะสระเออ อ่าตัวที่สิบสระเอียนะคะสระเอียอยู่ในสระเสียงยาวนะคะ อ่าถัดมาตัวที่สิบเอ็ดสระเอือค่ะสระเอือ ตัวที่สิบสองสระอัว สระอัวอยู่ในสระเสียงยาวนะคะเด็กๆถัดมาก็คือ ตัวที่สิบสาม เห็นไหมมีหัวกลมๆเขียนเหมือนทอถุงแต่มีหางยาวแล้วก็รวมด้วยสระอา ถ้ามีสระอาด้วยนะถ้าไม่มีสระอาจะอ่านออกอีกเสียงหนึ่งแต่ถ้ามีสระอาด้วยถ้าไม่มีสระอามันจะเป็นรึ แต่ถ้าเติมสระอาลงไปจะกลายเป็นรือค่ะรือ รือในที่นี้ก็คือออกเสียงเหมือนรอเรือ หัวเข้าแบบทออาเขียนเหมือนทอถุงมีหางสระอาอ่านว่ารือ รือค่ะรือออกเสียงแบบรอเรือรือ อ่าสุดท้าย สุดท้าย ลือเหมือนกัน อ่านว่าลือเหมือนกัน มีตัวเหมือนพอสำเภามีหางยาวบวกด้วยสระอา เป็นลือลอลิงนะคะไม่ต้องกระดกลิ้นลือลอลิงลือลือ
เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่ เรียนรู้เกี่ยวกับสระในคลิปวิดีโอแล้ว ครูพึ่งมีงานทิ้งท้ายไว้ให้ นิดนึงค่ะ นี่ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด อ่า แบบฝึกหัดต่อเลยลูก มาทบทวนเกี่ยวกับสระนี่ คัดตามเส้นเส้นปะเนี่ย แบบฝึกหัดเนี่ย สระเสียงสั้นและสระเสียงยาวเนี่ย คัดตามเส้นปะเลยลูก อ่า พอคัดเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในอัลบั้มเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ใช่ครูพึ่งไม่ได้บังคับนะว่าทำภายให้เสร็จภายในวันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเข้าใจนักเรียนว่านักเรียนมีงานงานเยอะอยู่หลายวิชา ไม่บังคับนะว่าจะต้องเขียนตามรอยเส้นปะสระเนี้ยจะต้องเสร็จภายในภายในวันนี้นะ ไม่ต้องเรื่อยๆเลยลูกเรื่อยๆรีแลกซ์ได้ลูก เพราะว่าเดี๋ยว กะว่าคลิปถัดไปเดี๋ยวครูพึ่งจะรีแลกซ์ให้ คลิปถัดไปก็อาจจะไม่ให้งานนะ อาจจะแบบว่ามีการฝึกอ่านอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ